เลิกกันแล้วจบรัก สาม ปี คู่รักนิกกี้ก้อย ประกาศชัดเลิกกันด้วยดี ไร้มือที่สาม จากกรณีดราม่าสนั่นโซเชียลสำหรับกรณีของนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรกับกระแสข่าวว่าทั้งคู่เลิกกัน ซ้ำยังมีการโยงไปถึงน้องคนสนิทของฝ่ายชาย อย่างนุ่นสุทธิภา จนทำเอาทัวร์ลงถล่มฝ่ายหญิง ล่าสุด สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรได้แถลงความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยการยืนยันว่าขณะนี้ทั้งคู่ได้เลิกกันแล้ว โดยให้เหตุผลว่าได้มีการลองใช้ชีวิตด้วยกัน แต่เกิดปัญหาปรับกันไม่ได้ ทำให้ต้องตัดสินใจเลิก ทั้งนี้ทางด้านหนุ่มนิกกี้ก็ยังยืนยันด้วยว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีที่คบกับก้อย ไม่เคยนอกกายและนอกใจเลยสักครั้ง ซึ่งยอมรับว่าการเลิกกันครั้งนี้ตนรู้สึกเสียใจมากๆ แต่ก็ต้องยอมรับความจริง และยืนยันว่าตอนนี้ร่วมงานกันได้ปกติ ขณะที่ทางสาวก้อยก็ได้ยืนยันด้วยกันว่าเลิกกันด้วยดี ส่วนจะมีโอกาสจะกลับมาคบกันได้หรือไม่ ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ ยอมรับว่ายังห่วงกันและกันอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ